ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะครับ ช่วงนี้ก็อากาศกำลังดี พอดีพาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดปวกตาบครับ เก็บเห็ดปวก ซึ่งมันสิออกอยู่ตามโพนปวกครับพี่น้อง ตามโพนปวก บ่รู้ว่าสิมีบ่มี เอา พากันไปเบิ่งไปพี่น้อง ไป เพราะว่าผมเคยเห็นมันออกอยู่แถวนี้แหละครับ มันมีโพนปวกอยู่แถวนี้ น่าจะมี เอาอีหลี นี่นะครับพี่น้อง ได้เตรียมแนวมาใส่พร้อม เอา เห็ดปวกครับ นี่ครับ นี่ เห็ดปวกตาบ ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ ออกหลายอยู่ครับพุ่น พุ่น เห็ดปวก นี่แม่งพุ่น โอ้ กำลังออกอีกอยู่ กำลังมีหลาย นี่ โอ้โห ตกใจเบิด นึกว่ามี ใช่ ขี้โกน้อย นี่ หาหม่องตั้งกล้องก่อน แป๊บหนึ่งเด้อ ครับ นี่อุปกรณ์ครับนี่ แนวใส่ บังกล้องหมด นี่ครับ นี่ โอ้ มันดันขึ้นมานี่ ทั้งพุ่นทั้งในพุ่นก็มีหลายครับ ตัดตัวซ้ำนี่แหละ นี่ครับ โอ้ ดอกนี่เลย โอ้ หนามปัก โอ้ย หนามหวายครับพี่น้อง โอ้ย นี่ หนามหวายแห้งๆ โอ้ย ปวดดิล่ะ หนามหวาย เขาเอิ้นเห็ดปวกตาบแม่นบ่ครับพี่น้อง เนี่ย เห็ดปวกตาบ เนี่ย เห็นบ่บุล่ะ นี่เห็ดปวกตาบเนี่ย โอ้ย เห็นบ่ หลายดอกครับ อยู่นะ ทำการเกษตรครับ นี่แหละครับ พออยู่พอกิน แต่ก็บ่รวยหรอกครับ ก็ได้กินทุกอย่างอยู่ ก็เอานี่ เอานั่นไปแลกเนื้อหมู เนื้อหมู ขายได้เลย พอได้ 5 ได้ 10 ครับพี่น้อง นี่ ดอกน้อย ดอกน้อย นี่กัน ตัดลงส่ำนี้ละ นี่ ดอกน้อย โอ้ย ปวด อันนี้เห็นน้อยๆ นี่ เด็ดดอกอิหยังวะนี่ เห็ดอิหยังวะนี่ บ่เอาดอก กินบ่เป็น เอา กำลังแตกออกครับพี่น้อง แตกออกก็มีอีก เห็ดปวก บางคนบอกว่าเอาไปแจ่วติ โอ้ย ปวดอีหลี หักขาบ่นี่ เนี่ย หนามหวายนี่ครับ บ่มัก ผมตัดถิ่มหมดละ เวลาเราเดินมา บ่ได้ใส่รองเท้ามานี่ มันเหยียบปวดอีหลีครับพี่น้อง หนามหวายนี่ บางคนก็ว่า อันปลูกไว้ ปลูกไว้โลด ยามไปแกงก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง มันขมๆ ผู้บ่เคยกินเนาะ เพราะว่าขมคัก ไปแกง เผาคือหน่อไม้นี่ หวายนี่ มันกินก็แซ่บอยู่ แต่ว่าส่วนสิได้มา หนามปักหลาย โอ้ย ปวดอยู่ นี่ ดอกหนึ่งกำลังโผล่ขึ้นมาครับพี่น้อง โอ้ เห็ดปวกตาบเนาะ ไว้นี่บ่ ไว้นี่ก่อน เอาไว้ก่อน <laughs> บ่มมันไว้ จิ้มเอา โอ้ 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 มีหลายดอกนะพี่น้อง ข้างในพุ้น ต้องมุดเข้าไปทางพุ้นเนี่ย ตัดได้ส่ำนี้แหละ นี่ครับ ดูได้ว่ากินได้บ่ได้ เบิ่งกิ้งกือกินครับ มดเป็นกิ้งกือเนี่ยกินแล้ว ถ้ามาบ่ทันนี่ คือเบิดแล้วครับเนี่ย ถ้าบ่ทันเห็นมื้อนี่ ถ้าฮอดตอนแลงนี่ หมดเลยล่ะ กิ้งกือกิน ไป อ้อมไปทางพุ้นครับพี่น้อง เบิ่งมุมนี้ครับพี่น้อง ยางรถ มันออกอยู่ในพี้ ในพี้ก็มี โอ้ กำลังสิขึ้นก็มีพุ้น ในยางรถนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ไปกัน เป็นจุ่มอยู่ก็มีพี่น้อง กำลังสิขึ้นก็มี นี่ <laughs> ดอกนี้หน่อย น้อยโพด นี่ครับ อยู่ไหนไป เห็นบ่ครับนี่ มัน นี่ นี่ครับนี่ นี่เด้อพี่น้อง นี่หวาย น้ำหวาย โอ้ พี่ กำลังเป็นจุ่มดี แกงก็แซ่บ แซ่บด้วยครับเนี่ย โอ้ย โอ้ย มดแดงกัด แกงก็แซ่บนี่ นี่ ทางพุ้นเห็ดหยังบ่หั่น ทางนี้ก็มี โอ้ ทางนี้ก็มีอีกพี่น้อง เคลียร์ไปเรื่อยๆนี่ เคลียร์ไป เคลียร์ไปเรื่อยๆนี่ มีอีกพุ้น มันเพียงพุ้น ใต้ขอนไม้น่าจะมีอีกครับ ลองเบิ่ง ลองมาดู อันนี้ดิ ดอกหนึ่งแหม มองบ่เห็น มันบัง มันใต้ยางนี่ ใต้ถังขยะนี่น่าจะมีครับ มีอีกอยู่ นี่ จิ้มมัน นี่ เห็ดปวกตาบว่าติเพิ่นว่า เนี่ย เห็ดปวกตาบ นี่ครับ เห็นบ่ ผมจะเอาง่าไม้ออกให้เบิ่ง หนามครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ นี่ตัวที่มันมากิน นี่ครับ กิ้งกือนี่ครับ นี่เห็นบ่เนี่ย กิ้งกือ เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ กิ้งกือตัวสั้นนี่ ถ้าเอาไว้โดนนี่ คือกินเบิดเลยครับนี่ เพราะว่าถ้ามีสัตว์ หรือว่ากิ้งกือกิน กินได้ เห็ดกินได้ คนก็กินได้ครับ เนี่ย โอ้ ขาอ้วนๆ เลยครับนี่ เอ้ย ขาอ้วนๆ เลยครับ ไม่เอาเลยเด้อนี่ นี่ ปาดดินออกกัน ปาดดินออก ใช่แล้ว หลายดอก นี่ครับนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กิ้งกือกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง <laughs> แบ่งกันกิน ดอกนี้ยังไงที่ได้นะ ตัดออก ดอกนี้ยังกินใกล้เบิดแล้วนี่ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง คนละครึ่งว่าซั่น ต้องใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แม่นบ่พี่น้อง ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง คนกินครึ่งหนึ่ง กิ้งกือกินครึ่งหนึ่ง นี่ ใช้คนละครึ่งครับพี่น้อง คนละครึ่ง เบิ่งเอาเลยเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่ ง่ายขึ้นอีกไหม เอาเนี่ย คนละครึ่ง บ่เห็นหน้าคน เอา นี่ นี่ ให้คนละครึ่ง กิ้งกือกินครึ่งหนึ่ง คนกินครึ่งหนึ่ง ต้องจ่ายคนละครึ่ง ว่าซั่น รัฐบาลเพิ่นว่า ดำหมดแล้ว มันแต่ขี้ดิน เงินดอกนิดหน่อยก็เอาเลย โอ้ ขามันก็เอาไปพี่น้อง กินได้บ่เนี่ยขามัน นี่ ดอกนี้ นี่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ได้อีกแล้ว โอ้ย ยุงก็หลาย ยุงก็หลาย ดอกน้อยๆ หมกนี่แซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ หมก เบิ่งมุมนี้ครับพี่น้อง นี่ ดอกนี่ มันได้เที่ยวได้นี่ นี่ อึ๊บ เฮ้ย นี่ ออก ออกนี่ เอาดินออก ยุงก็หลายครับ วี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 อยู่ นี่ ได้แล้วนี่ ยังดอกนี่ครับนี่ ฮึบ นี่ <laughs> ได้ทั้งดิน คนละครึ่ง จ่ายคนละครึ่งอีกแล้วเนี่ย <laughs> จ่ายคนละครึ่งอีกแล้ว <laughs> กิ้งกือกินครึ่งหนึ่ง คนกินครึ่งหนึ่ง โอ้ย กล้องล้ม ดำปีปี มันแต่ดินครับพี่น้อง เนี่ย คนละครึ่ง เคลียร์หาเบิ่งอีกบ่ฮะ พุ้นอาจจะมี มีดอกหนึ่ง นี่ครับ เนี่ย ถ้าไปล้างแล้วมันถึงน้ำแล้วมันก็จะเน่าได้ ปล่อยมันไว้จังซี่ล่ะ นี่ ดอกน้อย อันนี้เห็ดอิหยังบุเนี่ย เห็ดขอนติ บ่กล้ากินดอก เคลียร์เบิ่งใหม่ก่อน นี่มันหอยบ่ หอยเชอรี่ มันเอามาเฮ็ดปุ๋ยหมัก มันเลยเทไว้นี่ เคลียร์เอาเด้อครับพี่น้อง ไปหาเบิ่งทางใหม่อีก หมดแล้วล่ะกองนี่ นี่หาเบิ่งทางนี้ก็มีอีกครับพี่น้อง นี่ดอกน้อยๆ อยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย มีอยู่นี่ก็มีอีก อยู่ใต้ยางก็มีอีกนะครับพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ใต้ยาง กิ้งกือกำลังกินเลยครับพี่น้อง หลักฐาน นี่ กิ้งกือกำลังกินแล้วนั่นน่ะ โอ้ ยางอร่อยเลยวะ <laughs> กิ้งกือนั่น เห็นบ่ เอา สงสัยมันได้ส่ำนี้ล่ะ เอา ได้หลายอยู่นะครับพี่น้อง นี่ ได้หลายอยู่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ ได้หลายอยู่ เบิ่งเด้อนี่ นี่ครับ เอา จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ได้หลายดอกอยู่เด้อครับพี่น้อง เอา ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ